กศน.อำเภอไชโย ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีเด่น กล่องบุผ้าลายไทย กศน.ตำบลชัยภูมิดังนี้ค่ะ ความเป็นมา กล่องบุผ้าลายไทย เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวและชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยนำไปจัดจำหน่ายในช่วงทุกเทศกาล หรือเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ และเป็นของที่ระลึกเนื่องในโอกาสต่างๆ โดยกศน.อำเภอไชโย ได้ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ ให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียมวัสดุที่ใช้ในการผลิต วัตถุดิบที่ใช้ทำกล่องบุผ้าลายไทย เป็นวัตถุดิบที่หาได้ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง และผ้าลายไทย เป็นเอกลักษณ์ของไทยที่งดงาม กลายเป็นสินค้าที่สร้างมูลค่า สร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน กล่องบุผ้าลายไทย ใช้วัตถุดิบจากกระดาษ ผ้า กาวลาเท็กซ์ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมวัสดุที่ใช้ในการผลิตมีความคงทน อายุการใช้งานประมาณ ห้า ปีขึ้นไป หากดูแลดีจะอยู่ได้ประมาณ สิบ ปี การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ของสินค้า จากที่ทำเพื่อบรรจุภัณฑ์แก้วน้ำธรรมดา เป็นบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น แก้ว จาน ชามรูปแบบต่างๆพวงมาลัยผ้าขาวม้า เครื่องประดับ เครื่องใช้ต่างๆ ตามรูปแบบของผลิตภัณฑ์ และตามความต้องการของตลาด มีการจัดทำบันทึกรายรับรายจ่าย เพื่อคำนวณต้นทุนกำไรในแต่ละเดือน ช่องทางการจัดจำหน่ายจัดจำหน่ายณห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโย ศูนย์โอท็อปวัดไชโย ที่ว่าการอำเภอไชโย สมาชิกกลุ่มช่วยกันจัดจำหน่ายในช่องทางต่างๆ เช่น มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ สามารถนำผลิตภัณฑ์ไปขายต่างประเทศ เป็นการเริ่มต้นส่งออก รวมทั้งมีช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์ ผ่านเพจ โอ โอ ซี ซี กศน.อำเภอไชโย ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอบคุณค่ะ